สวัสดีค่ะ ทิฟฟานี่เผยไอดอลหญิง K-pop ในฝันที่เธออยากจะร่วมวงด้วย กลายเป็นกระแสพูดถึงกันอย่างมากค่ะสำหรับการให้สัมภาษณ์ของนักร้องสาวเจ้าเสน่ห์อย่างทิฟฟานี่แห่งวง Girls' Generation โดยการสัมภาษณ์ครั้งนี้เป็นการยิงคำถามโดยให้เธอเลือกไอดอล K-pop มา สาม คน ที่อยากจะร่วมสร้างวงเกิร์ลกรุ๊ปด้วยกันนอกเหนือจากสมาชิกในวงตัวเอง จากคำถามดังกล่าวแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยากมากในการตัดสินใจว่าจะเลือกใครดี เพราะในวงการ K-pop ก็มีไอดอลมากมายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ อย่างไรก็ตาม ทิฟฟานี่เธอก็ได้เลือกมาแล้ว สาม คน ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง จะมีใครบ้าง เพราะอะไรมาดูกัน เริ่มที่ไอดอลคนแรก ทิฟฟานี่เลือกซึงกิ Red Velvet เธอบอกว่าตัวเธอเองเห็นซึงกิเติบโตมาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที จนกลายเป็นซึงกิที่ทรงพลังในทุกวันนี้ การแสดงของเธอควรค่าแก่การรับชม ด้วยเหตุนี้เองซึงกิจึงกลายเป็นไอดอลที่ทิฟฟานี่ไม่สามารถละสายตาไปไหนได้ ไอดอลที่สองก็คือฮาวาซา MAMAMOO ทิฟฟานี่ตอบอย่างมั่นใจว่าฮาวาซาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอันเหลือล้น เธอต้องการเห็นด้านอื่นๆของไอดอลสาวคนนี้มากยิ่งขึ้น มาถึงโควต้าคนสุดท้ายที่ต้องเลือก ทิฟฟานี่เลือกลิซ่าแบล็คพิงค์ โดยกล่าวว่า ฉันรักลิซ่าแบล็กพิ้งค์ค่ะ การแสดงออกของเธอก็เช่นกัน ความสามารถทางการแสดงบนเวทีของลิซ่าเป็นเหมือนนักฆ่าที่สามารถจับหัวใจใครหลายคนได้ และนี่ค่ะก็เป็น สาม ไอดอลหญิง K-pop ที่ทิฟฟานี่แห่งวง Girls' Generation อยากร่วมสร้างวงด้วย พร้อมกับพูดทิ้งท้ายด้วยว่า ฉันคิดว่าตัวเองได้เลือกสาวๆที่มีการแสดงบนเวทีอันน่าทึ่งทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งสามสาวนี้เป็นคนที่ดึงดูดสายตาของฉัน เพราะฉันชอบสาวๆที่ดูมีเสน่ห์ในตัวเอง รวมถึงสาวๆที่ชอบลองและหลงใหลในแฟชั่นอย่างพวกเธอค่ะ พวกเธอกล้าที่จะลอง ฉันรักตรงนี้ ทิฟฟานี่กล่าว อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ